พบกับรายการเก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็ตวันที่ 29 เดือน 8 ปี 2024 ครับ พบกับผมริววชิรกร นักวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์ Krungsri Securities ครับ วันนี้นะครับ SET Index ครับปรับลงลบ 8.31 จุดนะครับลบ 0.61% ปิดที่ระดับ 1357.41 จุด มูลค่าการซื้อขายครับ 3.2 หมื่นล้านบาท โดยตลาดนะครับผันผวนจากจิตวิทยาลบตาม Nvidia ที่รายงานกำไรและให้ Outlook ในไตรมาสถัดไปดูเด่นน้อยกว่าตลาดคาดหวัง ขณะที่เป็นการรอตัวเลขเงินเฟ้อ PCE สหรัฐในวันพรุ่งนี้ และการปรับน้ำหนักดัชนี MSCI วันพรุ่งนี้ ราคาปิด 30 สิงหาคม โดย sector ที่ปรับขึ้นหนุนดัชนีครับคือกลุ่มโรงพยาบาล BCH กลุ่ม REIT นะครับ กลุ่มอาหาร CPF และอื่นๆครับ กลุ่มที่กดดัชนีครับคือกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ครับ DELTA KCE กลุ่ม ICT Advance InTouch JMART ครับ โดยหุ้นที่เคลื่อนไหวโดดเด่นในวันนี้นะครับ กลุ่มแรกครับ Delta ครับลบ 1.87% SVI ลบ 4.19% ครับ โดยราคาหุ้นกลุ่มชิ้นส่วนนะครับ มีจิตวิทยาลบตามหุ้นเซมิคอนดักเตอร์ต่างประเทศครับ อาทิ Nvidia ลบ 2.1% หลังตลาดปิดลบ 7.37% Super Micro Computer ลบ 19% แรงครับ แรงกดดันจากการประกาศเลื่อนยื่นนะครับแบบฟอร์ม 10K นะครับปีงบประมาณ 2024 และข่าวลือการตกแต่งบัญชี AMD ครับลบ 2.7% ต่อมาครับ CBG บวก 2.96% ครับ Sappe ครับบวก 2.11% โดยหุ้นนะครับมีจิตวิทยาบวกระยะสั้นนะครับจากน้ำตาลเมื่อวานนะครับราคาเนี่ยลบ 0.31% นะครับ Day on day ลบ 3.7% Q to date นะครับโดย CBG นะครับเรามองกำไรที่เพิ่มขึ้นจากสัดส่วนการลงทุน 60% ในบริษัทร่วมลงทุนใหม่นะครับในกัมพูชา เปิดดำเนินการใน Second Half ปี 2026 ครับ แนะนำ Buy ที่ Target Price 76 บาทครับ ส่วนทาง Sappe ครับเรามองบวกต่อการที่ได้เพิ่มสายการผลิตที่ 5 นะครับในเดือนเมษายน โดยอัตราการใช้กำลังการผลิตของสายการผลิตที่ 5 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 40% ครับใน Q2 2024 ทำให้อัตราการใช้กำลังผลิตโดยรวมครับอยู่ที่ 72% ครับ แนะนำ Buy Sappe ที่ Target Price 100 บาทครับ กลุ่มต่อมาครับ STA บวก 0.46% ครับ หุ้น NER นะครับบวก 0.81% โดยหุ้นกลุ่มยางนะครับปรับขึ้นมีจิตวิทยาบวกหนุนจากยางโทคอมนะครับบวก 3.19% Day on Day ปิดที่ 372 JPY ต่อกิโลกรัมครับทำจุดสูงสุดในรอบ 14 ปี เพราะคาดการอินเดียนำเข้ายางพาราเพิ่มขึ้นครับและฝนตกในประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดย STA ครับเราคาดกำไรปกติใน quarter ที่ 3 ครับปี 2024 ที่ 184 ล้านบาทครับ เพิ่มขึ้นบวก 12% Q on Q เพราะยอดขายและ Gross Profit Margin นะครับยังคงเพิ่มขึ้นครับ Q on Q แนะนำ buy ที่ target price 22 บาทครับ ส่วน NER ครับเราคาดกำไรปกติใน Q3 นะครับที่ราว 425 ล้านบาทครับบวก 25% year on year จากแนวโน้มการขายเพิ่มขึ้น year on year Q on Q นะครับในขณะที่คาดราคายางพาราเพิ่มขึ้นราวบวก 24% year on year ครับแนะนำ buy ที่ target price 5.85 บาทครับ สุดท้ายครับปตท.สผ.ครับลบ 0.7% ตัวหุ้นนะครับปรับลงจากราคาน้ำมันที่ปรับลงแรงต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 ครับอิงน้ำมันดิบน้ำมันเบรนท์ลบ 1.13% day on day ปิดที่ US ดอลลาร์ครับ 78.65 ต่อบาร์เรลครับน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสนะครับลบ 1.34% day on day ปิดที่ US ดอลลาร์ 74.52 ต่อบาร์เรลครับ วันนี้ก็จบลงแค่นี้ครับกับรายการเก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็ตครับ สวัสดีครับ